ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์ และฟังทั่วโลกผ่านทางออนไลน์ได้ที่ www.trangradio.net จากนี้ไปเชิญท่านรับฟังรายการธรรมะสู่สันติค่ะ
คนเราทุกคนว่ายวนพ้นกรรมนำเนื่อง ตกต่ำรุ่งเรืองเกี่ยวเนื่องแต่
เจริญสุข แด่ท่านผู้ฟังทางสถานีวิทยุสวทตรัง 91.25 เมกะเฮิรตซ์ รายการธรรมะสู่สันติก็บรรจบมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในเวลา ตี 5:30 ตอนเช้าตรู่ อาตมาจะมากล่าวคำว่าสันติโยมสันติ สันตินั่นแปลว่าความอดทนอดกลั้น ขันตินั่นหมายถึงการรักษา ภาวะปกติของตนไว้ได้ ไม่ว่าจะถูกกระทบกระทั่ง ด้วยสิ่งที่น่าพอใจหรือไม่พอใจก็ตามโยม ตามในภาษาไทยนั้นก็หมายความว่าคือความอดทนนั่นเอง ความอดทน อดคืออะไรโยม อดคือเป็นการที่ อยากได้ แต่ไม่ได้ทน เป็นอาการที่ไม่อยากได้แต่ต้องได้ ดังนั้น คำว่าขันติหรือว่าความอดทนอดกลั้น องค์สมเด็จพระพุทธเจ้า ท่านได้สอนไว้ว่า หมายถึงความอดทนในสิ่งที่ควรอดทนด้วยความเต็มใจและพอใจ คือการอดทนในกาละ หลีกเลี่ยงจากความชั่ว โยมหลีกเลี่ยงจากความชั่วเช่นอะไรบ้าง อดทนทำดีต่อไปในทุกสถานการณ์ ทำความดีต่อไปในทุกสถานการณ์อดทนรักษาใจให้ผ่องใส ไม่เศร้าหมอง ความอดทนจึงเปรียบเสมือนการขุดขุมทรัพย์อันมีค่ามหาศาลโยม บุคคลใดที่มีความอดทน ย่อมไม่มีอันตรายแก่ใครๆมีแต่จะนำประโยชน์สุขมาให้ แก่บุคคลที่คบหาเสวนาด้วยอย่างเดียว เพราะบุคคลผู้นี้ มีความอดทนย่อมเป็น ผู้มีมงคลหรือ คือเหตุแห่งความเจริญในตนอยู่แล้วจึงประกอบกิจการทุกสิ่งล้วนทำไปด้วยปัญญาอันประกอบด้วยเหตุและผลทั้งสิ้น อีกทั้งเป็นผู้หนักแน่นโยมเป็นผู้หนักแน่นไม่หวั่นไหวได้ง่าย ส่วนที่บุคคลไม่มีความอดทนนั้น ย่อมตรงกันข้าม ตรงกันข้ามอะไรโยม คือเมื่อได้รับผลกระทบ เมื่อได้ประสบอารมณ์กับที่ไม่น่าพอใจเข้า ก็อาจจะแสดงกิริยาอาการอันไม่งาม ไม่น่าชมออกมาได้ ทุกเวลาทุกโอกาสทุกสถานที่โยม และเมื่อเป็นเช่นนี้ประกอบด้วยกิจการทุกสิ่งทุกอย่างหรือคบหาสมาคมกัน ที่จะให้เกิดประโยชน์สุขต่อกันนั้น ย่อม จะถึงการเสื่อมเสีย โยมถึงการเสื่อมเสียอะไร <coughs> คำว่าขันติธรรมโยมคำว่าขันติธรรมนั้นคือความอดทน พระพุทธเจ้าท่านได้จำแนกพระองค์ท่านได้จำแนกไว้3ประการคือ ประการที่1การอดทนต่อความยากลำบากหมายความว่า อดทนต่อทุกขเวทนา ที่เกิด จากความเจ็บไข้ได้ป่วยเพราะทุกชีวิตที่เกิดมาแล้ว ย่อมไม่พ้นจากความแก่ความเจ็บ และความตายไปได้ จำต้องประสบพบกับบุคคลทุกประเภทไม่ว่าจะยากดีมีจน หรือร่ำรวยก็ตาม ล้วนแต่ได้พบ ด้วยกันทั้งนั้น นั่นก็คือประการแรกโยม ประการที่สอง อดทนต่อความตรากตรำอดทนต่อความตรากตรำ หมายความว่าอย่างไรโยม อดทนต่อความทุกข์ ยากจากการทำงานเพราะคนทุกคนจะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ก็เพราะอาศัยอาหารเครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค ซึ่งบุคคลนี้ จะได้สิ่งเหล่านี้มาเป็นเครื่องเลี้ยงชีวิต ก็จะต้องขยันประกอบอาชีพการงานแต่ถ้าบุคคล หนึ่งบุคคลใดเป็นผู้เกียจคร้านไม่ประกอบการงาน ก็จะมีความ ที่เป็นอยู่อย่างลำบาก หากไม่มีความขยันหมั่นเพียรไม่เกียจคร้านแล้วจะหาทรัพย์ ได้ดังพุทธพจน์ว่า บุคคลมีหน้าที่หมั่นขยันทำสมควรย่อมหาทรัพย์ได้ อันนี้คือเป็นคำ พุทธพจน์ เมื่อมีหน้าที่ในการงานแล้ว คนเราโยมคนเราก็ต้อง ขยันหมั่นเพียร ขยันหมั่นเพียร ทำในหน้าที่ ที่ได้รับมอบหมายหรือว่าการกระทำในใช้ในชีวิตประจำวันนั้น ทำให้มีความเหมาะสมกับหน้าที่ เราก็ไม่ทอดทิ้งหน้าที่การงาน หรือหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ ที่ได้รับการมอบหมายและควรเพียรพยายาม ทำให้เต็มกำลัง ด้วยความสามารถ และสติปัญญาในการประกอบอาชีพการงานนั้น ย่อมประสบกับอุปสรรค ท่านที่มีปัญญาสามารถ ต้องการที่จะได้รับประโยชน์และความสุขข้อไม่ควรทอดทิ้งหรือท้อถอย ควรใช้ความอดทนเป็นเบื้องหน้า ก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ คือสิ่งเหล่านี้ โยม ข้อ2นี้ คือเปรียบเสมือน การที่ว่าเราต้องรับผิดชอบนั่นเองเราต้องรับผิดชอบในหน้าที่การงานสิ่งที่ว่าเราได้รับมอบหมายให้ หรือว่าสิ่งที่เราควรจะทำพึงกระทำ โดยไม่ให้บกพร่อง เรามาฟังกันดูการ ประการที่3โยม ประการที่3คือความอดทนต่อความเจ็บ อดทนอย่างไรโยม อดทนต่อความเจ็บนั้นคือหมายความว่าอดทนต่อความโกรธที่มากระทบกระทั่ง เพราะบุคคลหนึ่งบุคคลใด จะอยู่คนเดียวลำพังไม่ได้ต้องอาศัยอยู่ร่วมกัน เป็นหมู่คณะเป็นครอบครัว ตลอดถึง เป็นทั้งประเทศชาติบุคคลผู้ที่อยู่ร่วมกันเช่นนี้ บางครั้งอาจจะมีการกระทบกระทั่งทะเลาะวิวาทบาดหมางกันบ้าง อันนี้เป็นเรื่องธรรมดาโยมลิ้นกับฟันย่อมกระทบกัน เพราะว่าทุกคนเราคนเราทุกคนแม้กระทั่ง พี่น้องท้องเดียวกัน ยังมีการกระทบกระทั่ง และก็ขัดแย้งบาดหมางกัน ในบางสิ่งบางอย่าง แล้วส่วนที่ว่ามาอยู่ในหมู่คณะหรือว่า เป็นคณะต่างๆในเมื่อความคิดไม่ตรงกัน ก็ย่อมมีการกระทบกระทั่ง เช่นเดียวกันนั่นเองโยม ต่างก็มีกิเลส อยู่ด้วยกันทั้งนั้น ถ้าหากฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดขาดความอดทนแล้ว ความทะเลาะ วิวาทบาดหมาง และความแตกแยก ย่อมจะแผ่ขยายออกไปโยม ในเมื่อ ไม่มีความอดทน ไม่มีความอดทนไม่มีความอดกลั้น การอดทนต่อความเจ็บ บางคน เข้าใจว่า สิ่งที่เขาพูดมานั้น เขาได้กล่าวหาตนเอง พอได้กล่าวหาตนเองนั้น ตัวเองเอาไปคิดพิจารณา ว่า สิ่งเหล่านี้ต่างๆ เราได้กระทำไปแล้ว ว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ผิด แต่ ตนเองนั้น ไม่ได้สำนึกผิด ไม่ได้สำนึกผิดนั่นเอง ก็พอคนอื่นเขาพูดว่า เขาพูดให้ฟังว่าเป็นแบบนี้แบบโน้นแบบนั้นนะ คุณต้องเข้าใจนะว่าการ พูดหรือการแผ่ขยายหรือว่า ขาดความ อดทน ย่อมไม่มีความแตกแยกเมื่อฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดมาพูดจนว่า กระทบกระทั่งจนเสียดสีหรือว่า พูดกระแนะกระแหนกัน หรือว่าพูดคำว่าใช้คำรุนแรงขึ้นมานิดนึงว่า ทำไมทำแบบนี้ทำไมไม่ดูให้ถูกต้องว่า อันนี้สมควรที่จะทำอย่างไรบ้าง ก็รู้สึกขึ้นไม่พอใจขึ้นมาทันที ความขัดแย้งความแตกแยกก็เริ่มแผ่ขยายออกกว้างไปโยม จนทำให้นะเสียหน้าที่การงานได้ เมื่อเป็นเช่นนี้บ่อยๆประโยคสุขก็จะไม่เกิดขึ้น ธรรมะที่คู่กับขันติก็คือโสรจะโยมโสรจะ โสรจะนั่นคือความหมายที่ได้ คือความหมายแปลว่าอะไรโยม ก็ความเสงี่ยม ความยินดี ความรื่นรม ความสบายใจ อันทำให้กายและวาจา สบายใจไปด้วยโยม เป็นปกติเรียบร้อยดีงาม โสรจะดังที่กล่าวนี้ พูดง่ายๆในทางการปฏิบัติ ก็คือทำใจให้สบายนั่นเองโยม ทำใจให้สบายทำอย่างไรโยม ทำด้วยการฝึก ที่จะระบายสิ่งที่อึดอัดอยู่ในใจนั้นออกมาจากใจ ให้สงบไปทางใจ ขณะที่ปฏิบัติธรรม ปฏิบัติในขันติ ในขันตินั้น ถ้าไม่มีโสรจะ คือการทำใจให้สบายนี้มาประกอบด้วย ก็จะรู้สึกว่าขันติ ที่เป็นทุกข์โยม ทำไมถึงขันติที่เป็นทุกข์ เมื่อการกระทบ กับคำว่าจาบจ้วง ล่วงเกิน ก็ปฏิบัติขันติ คือความอดทนเอาไว้ แต่ว่ายัง มีความเจ็บใจ ยังมีความโกรธ ยังมีความขึงเครียด ในใจอยู่ แต่พยายาม กลั้นเอาไว้ ดังที่มีเรียกว่าความอดกลั้น อยากที่จะโต้ตอบเขาไปทันที อยากที่จะทำร้ายเขาทันที ด้วยอำนาจของโทสะนั่นเองโยม หรือความเจ็บใจ แต่ก็กลั้นเอาไว้ ไม่ได้ทำออกไป <coughs> เมื่อเป็นเช่นนี้ ความเจ็บใจที่มีอยู่ในใจนั้น ทำให้เกิดความเครียด ขึ้นมา แสดงถึง ท่าทางการออก ทางตา เช่นตาหูแดงเช่นเป็นต้น แสดงทางกิริยาเช่นอาการอึดอัดหรือ ว่าหยิบสิ่งของสิ่งใดที่ใกล้มือเขวี้ยงปาออกไปหรือขึงขัง ได้แก้วก็ขว้างแก้วออกไป ได้จานก็ขว้างจานออกไป เป็นการทดแทนที่จะวิ่งออกไปทำร้ายเขา ก็ทำร้ายพัสดุต่างๆแทน เหล่านี้เป็นเพราะเหตุว่า จิต ยังมีความเจ็บใจ ยังมีโทสะยังมี ที่กลุ้มกลัด อยู่เป็นขันติที่เป็นทุกข์นั่นเองโยม ขันติที่เป็นทุกข์ ขันติที่ทำให้ใจไม่สบาย ต้อง กลั้นเอาไว้ ต้องเดือดร้อน ต้องกระสับกระส่าย ดังเช่นที่กล่าวมา เมื่อเป็นดังนี้ ต้องมีโสรจะเข้ามาช่วยโยม ต้องมีโสรจะเข้ามาช่วยโสรจะนั้น คือเป็นการที่ทำให้ สบายใจนั่นเองโยม ระบายความเจ็บใจ ระบายความโกรธ ระบายความตึงเครียด หรือว่าเครียดขึงหรือว่าขึงเครียดอะไรก็ตามแต่โยม คือ ระงับโทสะของเราไว้ได้ ระงับความโกรธเราไว้ได้ ระงับความเกลียดเราไว้ได้ เพราะฉะนั้นโสรจะจึงเป็นธรรมที่คู่กับขันติ เป็นขันติข้อหนึ่ง เป็นโสรจะข้อหนึ่ง ที่ท่านเรียกว่าธรรมะ ที่ทำให้งาม เพราะว่าผู้ที่มีขันติและโสรจะอยู่ดังนี้ ย่อมทำจิตใจก็งาม กายวาจาก็งาม เพราะสามารถที่จะ รับและยับยั้งเหตุการณ์ทุกข์ต่างๆไว้ได้ ทั้งทำจิตใจให้สบาย คือสบายดีเหมือนอย่างที่ไม่ได้ถูกกระทบกระทั่ง อะไรด้วยกายวาจาก็ดี ปราศจากอาการ ที่วิตก เป็นวิกลวิการต่างๆจึงเป็นธรรมที่ทำให้งาม เป็นกันติ ส่วน ดังเช่นว่า ขันติธรรมนั้น เราก็เปรียบเสมือนเช่น ความอยู่รอด ของพุทธศาสนา บุคคลที่มีความอดทนย่อมไม่มีอันตรายต่อใครๆมีแต่จะนำประโยชน์และความสุขมาให้แก่บุคคลที่คบหาเสวนา ด้วยอย่างเดียวเพราะว่าบุคคลนี้ เป็นผู้ที่มีความอดทน ย่อมเป็นผู้มีมงคลคือเหตุแห่งความเจริญในตนเองอยู่แล้วจะประกอบกิจการสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตามแต่โยม ก็ย่อมเป็นไปด้วยเหตุและผลทั้งสิ้น เป็นคนที่หนักแน่นเป็นคนที่ไม่หวั่นไหว ในส่วนที่ไม่มีความอดทนผู้ที่ไม่มีความอดทน ย่อมตรงกันข้ามอยู่แล้วโยมย่อมตรงกันข้ามโดยที่เมื่อ ประสบอารมณ์ไม่เป็นสิ่งที่น่าพอใจก็อาจจะแสดงกิริยา อันไม่สวยไม่งาม อันไม่สวยไม่งาม อย่างเช่น ชีวิตประจำวันตอนนี้ ทั่วโลกโยมทั่วโลกก็ประสบพบเจอกับโรคโควิดโคโรนา ตอนนี้ได้เปลี่ยนกลายเป็นแต่ละสายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์ไปแล้ว เราทำอย่างไรโยม เมื่อ เราติดโควิดสมมติว่าเราติดโควิดอย่างเงี้ย แล้วมีเพื่อนบ้านหรือว่าชาวบ้านต่างๆก็มาพูด ว่า เป็นโควิดแล้วทำไมไม่ไปรักษา ไม่ไปแจ้งต่อ กรมอนามัยหรือว่าสาธารณสุข สาธารณสุข ตำบลหรือว่าสาธารณสุขจังหวัด เพราะว่า ทางการแพทย์ก็จะได้ทำการรักษาหรือได้ทำการป้องกัน ในเมื่อคนในบุคคลหนึ่งบุคคลใดในครอบครัว เกิดติดโควิดขึ้นมา สมมุติว่ามีคนที่ว่าเขารู้เรื่องเกี่ยวกับทางการแพทย์แล้วก็มาคุยให้ฟังว่า เมื่อคุณเป็นแล้ว คุณก็ต้อง ไปแจ้งต่อสาธารณสุขหรือว่าทางโรงพยาบาล คือป้องกันตัวเองป้องกันคนในครอบครัว เพื่อจะไม่ให้แพร่เชื้อต่อไปอีกโยม เพื่อจะไม่ให้แพร่เชื้อต่อคนอื่น แต่ พอเรามาคุยขึ้น บุคคลหนึ่งบุคคลนั้นเขาก็ไปคุยว่า ช่วย ป้องกันตัวเองหรือว่ารักษาหรือว่าพา ญาติของคุณไปรักษาอย่างนี้เป็นต้น แต่โดยความที่ว่า เมื่อผู้ที่ไปบอกไปกล่าวนั้น คนที่ได้รับสดับรับฟังนั้นก็ย่อมไม่พอใจว่า ทำไม นั่นเป็นลูกเป็นหลานของเรา เราดูแลเองเราไม่จำเป็นต้องไปหาหมอเราดูว่าเราไม่จำเป็นต้องโน่นเราไม่จำเป็นต้องป้องกันหรือว่าเราไม่จำเป็นต้องอันนั้น นั่นคือเป็นความคิดที่ผิดโยม เป็นความคิดที่ผิด เป็นความคิดที่ผิดเช่นไร เราก็ ขาดอะไรโยมขาดขันตินั่นเอง ขาดขันตินั่นเอง จึงแสดงกิริยา และความไม่พอใจ ไม่ชอบ ในทุกสถานที่หรือในเหตุการณ์ประกอบกับสิ่งที่ ทำให้คนอื่นเดือดร้อน จะแตกต่างกันโยม เช่นนี้เป็นต้น การกล่าว ความตรากตรำ เมื่อมีขันติก็ย่อมต้องมีโสรจะเข้ามาปะปน อาตมาก็ได้กล่าวมา ตั้งแต่ข้างต้นแล้วโยม ขันติ เมื่อมีขันติย่อมมีโสรจะ คำว่าโสรจะ ก็คือความสงบเสงี่ยม ทำให้ใจกายสบาย ทำให้จิตใจเราสงบ มีปัญญามีสติ ทุกคน อาตมาก็จะเสริมความ ไม่ประมาทเข้าไปสักนิดหนึ่งโยม ยุคนี้สมัยนี้ เป็นยุคที่ต้องป้องกันตัวเอง เพื่ออะไรโยม เพราะปราศจากการติดเชื้อ หรือ ติดเชื้อจากโควิดนั่นเอง ความ ชะล่าใจหรือว่าความประมาทนั่นเองที่ทำให้เราเกิด ไม่สบายหรือติดเชื้อโควิดขึ้นมา สิ่งเหล่านี้ การประกอบ หรือการกระทำ หรือการใช้ชีวิตใน ประจำวันของเราทุกคน เราต้องมีสติ เราต้องไม่ประมาท เราต้องมีขันติ เราต้องมีปัญญา เราต้องมีศีล เราต้องมีสมาธิโยม ทุกอย่างเหล่านี้ จะทำและก็ดำเนินชีวิต ให้เรา อยู่อย่างผาสุกอยู่อย่างความสงบ อยู่อย่างไม่เป็นทุกข์ ก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองอยู่ ในท้ายที่สุดนี้อาตมาก็ไม่มีอะไร มากนอกจากหลักธรรม คำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นคติ และสอนใจและก็ในการใช้ชีวิตในประจำวันของ โยมทุกคนผู้ฟังทุกท่านทุกคนทุกท่าน ในท้ายที่สุดนี้อาตมาขอ อำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย อันมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และบารมีธรรมขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า และบารมีธรรมของหลวงพ่อพระแก้วการามที่วัดสาริการาม เป็นพระประธานอยู่ในอุโบสถ จงดลบันดาลให้ญาติโยมทุกคนผู้ฟังทุกท่านทุกคนทุกท่าน จงมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญ คิดมุ่งมา่ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดแล้ว ก็ขอให้เป็นผลสำเร็จดังความมุ่งมา่ปรารถนานั้น ทุกสิ่งทุกประการเทอญเจริญพรโยม